จะทำอย่างไรเมื่อมีฟันคุด เรามาดูลักษณะของฟันคุดกันค่ะ ฟันคุดขึ้นเต็มซี่ ทำให้แนวฟันไม่สวยงาม ทำความสะอาดยาก ถ้าเป็นแบบนี้รักษาโดยการถอนฟันคุดออกก็เพียงพอแล้วค่ะ ฟันคุดแบบมีเหงือกปกคลุม กรณีเช่นนี้ต้องผ่าตัดเอาฟันคุดออกและเย็บแผล อาการไม่ได้น่ากลัวมากนัก เพราะฟันคุดใกล้จะขึ้นแล้ว แต่ถ้าไม่ปวดรุนแรงก็สามารถรอให้ฟันคุดขึ้นเต็มที่ก่อนแล้วค่อยถอนก็ได้ เว้นแต่ว่าเกิดอาการปวดบวมเป็นหนอง ต้องรีบจัดการให้เร็วที่สุด เพราะถ้ายังปล่อยไว้จนเป็นหนอง อาปากไม่ได้ อาจต้องทนปวดไปอีกหลายวัน เพราะไม่อาจผ่าฟันคุดในขณะที่อักเสบมากๆได้ค่ะยิ่งฟันคุดฝังอยู่ลึกเท่าไหร่ โอกาสปวดบวมและอักเสบจะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น ต้องทำการผ่าและเย็บแผล และเพราะความลึกของแผลผ่าตัด ซึ่งทำให้ต้องเย็บหลายเข็มเลยทีเดียว จึงต้องใช้เวลาพักฟื้นมากเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นเราควรเลือกเวลาที่ว่าง และไม่มีธุระสำคัญใดๆ เพื่อที่เราจะได้มีเวลาพักผ่อนอย่างเต็มที่ค่ะ